ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ยาระงับปวด เปลือกตาของศิษย์พี่ลี่สั่นคลอนดูออกเลยว่าความคิดของเขากำลังสู้กันอย่างดุเดือดผ่านไปสักครู่เขาลืมตาขึ้นแววตาที่บ้าคลั่งจ้องยาที่อยู่บนมือของหานลี่ไม่วางตา หานลี่นิ่งเงียบนำยาใส่เข้าไปในปากและมองดูเขากลืนลงไป จากนั้นจึงค่อยๆถอนเข็มบนตัวเขาออกมาทีละเล่ม หลังจากที่ถอนเข็มออกจนหมดยาเม็ดนั้นก็เริ่มออกฤทธิ์ใบหน้าที่ขาวซีดของศิษย์พี่ลี่เริ่มมีเลือดฝาดและกระจายไปทั่วหน้าขณะนี้ร่างกายของเขาเริ่มกระตุกมือเท้าทั้งสองข้างเริ่มสั่นและมีเสียงครวญครางดังมาเป็นระยะเสียงร้องของศิษย์พี่ลี่เริ่มดังขึ้นร่างกายก็กระตุกรุนแรงขึ้นผ่านไปสักครู่ใหญ่เสียงร้องถึงได้เบาลงจนเงียบหายไปสีหน้าของเขาเริ่มกลับมาเป็นปกติตอน นี้ร่างกายเขาหยุดกระตุกดูเหมือนว่าช่วงเวลาที่แสนทรมานนี้ได้จบแล้ว ศิษย์พี่ลี่กลับมานั่งตัวตรงขาขัดสมาธิและปิดตาลงอีกครั้งเขานั่งเดินลมปราณอยู่นิ่งๆส่วนหานลี่ก็หาก้อนหินสะอาดนั่งลงมองดูเขาฟื้นคืนกำลังอยู่ด้านข้าง ผ่านไปหนึ่งชั่วยามศิษย์พี่ลี่ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่จู่ๆก็ลืมตาขึ้นชักดาบยาวข้างกายออกมาเขาขยับแขนแค่นิดเดียวคมมีดที่คมกริบก็พาดอยู่บนคอของหานลี่แล้ว บอกเหตุผลที่ข้าไม่ควรฆ่าเจ้ามา สายตาของศิษย์พี่ลี่ดูเยือกเย็นและเต็มไปด้วยจิตสังหาร ข้าเพิ่งจะช่วยชีวิตท่าน เหตุผลนี้พอหรือไม่ สีหน้าของหานลี่ยังสงบนิ่งหางคิ้วกระตุกเล็กน้อยจนแทบจะมองไม่เห็น ใบหน้าของศิษย์พี่ลี่ดูผ่อนคลายลงแต่ในตาคู่นั้นยังจ้องหานลี่อย่างโหดเหี้ยม ก่อนที่จะช่วยท่านข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านอาจจะฆ่าข้าปิดปากเพื่อรักษาความลับไว้แค่ข้าคิดไม่ถึงว่าท่านจะลงมือไวถึงเพียงนี้ ในที่สุดหานลี่ก็ฝืนยิ้มออกมาเผยสีหน้าเยาะเย้ยตัวเอง โธ่ รู้อยู่แล้วว่าช่วยเจ้าเท่ากับเป็นการหาเรื่องใส่ตัวแต่ข้าเป็นหมอเห็นคนลำบากจะไม่ช่วยได้อย่างไร หานลี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ศิษย์พี่ลี่ได้ฟังดังนั้นก็มีสีหน้าตกใจพร้อมขยับคมมีดออกเล็กน้อยแต่ก็ยังคาอยู่บนคอเขา หานลี่แอบโล่งใจและน้ำเสียงก็นิ่งสงบขึ้น ท่านไม่ต้องกังวลว่าข้าจะบอกความลับนี้กับใครท่านก็รู้ว่าข้าไม่ได้เป็นคนปากมากถ้าท่านไม่วางใจให้ข้าสาบานก็ได้ท่านน่าจะดูออกว่าข้าไม่มีวรยุทธ์ถ้าท่านพบว่าข้าผิดคำสาบานก็สามารถฆ่าข้าได้อย่างง่ายดายหานลี่เสนอความคิดเห็น อย่างนั้นเจ้าสาบานศิษย์พี่ลี่พูดอย่างเด็ดขาด แต่หานลี่ก็รู้สึกวางใจแม้ว่าก่อนรักษาศิษย์พี่ลี่สังเกตจากท่าทางแล้วไม่น่าเป็นคนลืมคุณคนแต่มันก็ไม่แน่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดหลักเขาก็จำเป็นต้องใช้วิธีปกป้องตัวเอง หานลี่คิดมาถึงตรงนี้ก็ขยับมือออกจากท่อนเหล็กในแขนเสื้อ และหลังจากที่เขายกมือขึ้นสาบานในที่สุดศิษย์พี่ลี่ก็วางดาบลงและใส่กลับเข้าไปในฝัก เขาเอามือคลำรอบคอปรากฏบาดแผลลึกจากดาบที่คมกริบคลำแล้วรู้สึกเหนียวแผ่นหลังรู้สึกเย็นวูบคาดว่าจะมีเหงื่อออกอยู่ไม่น้อย เกือบไปแล้วจริงๆ ไม่ทันคิดให้รอบคอบต้องจำบทเรียนครั้งนี้ไว้ให้แม่นไม่ว่าพูดยังไงข้าจะไม่ทำเรื่องผิดพลาดเช่นนี้อีกคนอื่นจะเป็นจะตายมันเกี่ยวอะไรกับข้าหานลี่คิดแล้วก็กลัว ถ้าไม่ได้ประโยชน์และรับมือไหวครั้งหน้าข้าจะไม่ยื่นมือช่วยเหลือใครอีกเขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ผลลัพธ์ที่เขายื่นมือช่วยเหลือคนครั้งแรกส่งผลให้เขาไม่อยากช่วยเหลือใครถ้าไม่ได้รับประโยชน์นิสัยเดิมที่มีความซื่อตรงถูกสลัดทิ้งไปจนหมดแม้ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนที่ชั่วร้ายอะไรแต่ก็ห่างจากคำว่าผู้ใจบุญมีศีลธรรมอยู่อีกไกล ท่านผู้มีพระคุณได้ช่วยชีวิตข้าไว้และยังตกลงจะรักษาความลับให้อีกข้าลี่เฟอร์วี่เป็นหนี้บุญคุณท่านตราบใดที่ข้ายังไม่ตายถ้าท่านมีอะไรให้ข้าช่วยมาหาข้าได้ทุกเมื่อถ้าข้าช่วยได้ข้าจะช่วย ศิษย์พี่ลี่กลับมามีสีหน้าเหมือนตอนอยู่บนหน้าผาเขาเก็บของที่หาลี่หรือออกมากลับเข้าไปดังเดิม จากนั้นจึงมายืนเอ่ยชื่อเขาและคำสัญญาต่อหน้าหาลี่อย่างจริงใจ ข้าคงไม่มีธุระรบกวนท่านหรอกแต่ดูเหมือนท่านคงลำบากอยู่ไม่น้อยสินะ หาลี่ยิ้มเล็กน้อยพร้อมถามกลับ เจ้ารู้ได้อย่างไร ลี่เฟอร์วี่อึ้งและแอบตกใจ ไม่ว่าใครก็ดูออกเจ้าเป็นแค่ศิษย์ผู้คุมกฎธรรมดาคนหนึ่งและยังถูกกดอยู่ใต้หัวหน้าฝ่ายผู้อาวุโส หรือแม้แต่ศิษย์รักของเจ้าสำนักเจ้าจะมีความสุขได้อย่างไร หาลี่พูดแทงใจดำ ลี่เฟอร์วี่ทำหน้าเคร่งขรึมและนิ่งเงียบ เรื่องของท่านข้าไม่อยากยุ่งและยุ่งไม่ได้แต่ความเจ็บปวดที่เกิดจากยาสลายกระดูกข้าพอช่วยท่านได้ จริงหรือ ลี่เฟอร์เยวี่ดูตื่นตัวใบหน้าที่เคร่งขรึมเมื่อสักครู่หายไปและปรากฏความปีติดีใจขึ้นมาแทน เหมือนว่ายาสลายกระดูกจะสร้างความเจ็บปวดให้เขาไม่น้อยเลยทีเดียว ข้าจะโกหกท่านทำไมกันหาลี่มองค้อนไปที่ลี่เฟอร์วี่แน่นอนว่าเขามีตัวยาบรรเทาอาการเจ็บปวดยาที่เขาใช้เวลาว่างคิดค้นขึ้นมาให้จางเถี่ยมันสามารถลดความเจ็บปวดลงได้ดีทีเดียว ยอดเยี่ยมจริงๆเยี่ยมที่สุด ลี่เฟอร์วี่ถูมือไปมาอย่างดีใจสายตามองมาที่หาลี่ยังมีความหวัง ทำไมมองข้าด้วยสายตาอย่างนั้นตอนนี้ตัวข้าไม่มียาต้องกลับไปปรุงที่หุบเขาหัตถ์เทวก่อน ลี่เฟอร์วี่ได้ยินก็รู้สึกไม่สบายใจเขาเพิ่งจะใช้ดาบข่มขู่คนตรงหน้าแต่ตอนนี้กลับขอร้องให้เขาปรุงยาให้ พรุ่งนี้เที่ยงเจ้ามารอข้าที่ประตูเข้าหุบเขาหัตถ์เทวาปรุงยาเสร็จแล้วข้าจะเอาไปให้ตอนนี้ท่านหมอม่อไม่อยู่ข้าไม่สะดวกที่จะให้คนนอกเข้าหาลี่พูดช้าๆ ตกลงข้าจะไปตรงเวลาขอบใจเจ้ามากจริงๆสหาย ลี่เฟอร์วี่รีบตอบตกลงกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจ ข้าชื่อหานลี่เป็นศิษย์สายตรงของท่านหมอม่อวรยุทธ์เจ้าสูงส่งเรียกข้าว่าศิษย์น้องหานก็แล้วกัน หานลี่ได้ยินเขาเรียกสหายคำเรียกที่แสนสนิทสนมก็รีบบอกชื่อตัวเองออกไปก่อนที่เขาจะเอ่ยคำที่ฟังแล้วชวนขนลุกกว่านี้ออกมา
ติดตามต่อได้ที่ ToonVerse ขอบคุณครับ
ไปอ่านการ์ตูนและนิยายสนุกๆกันได้เลย เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปเท่านั้น